ศัตรูพืชเป็นหนึ่งปัญหาหลักของการทำการเกษตรในยุคปัจจุบัน หนอน แมลง เพลี้ย ด้วง รวมกันมากกว่า หนึ่งพัน ชนิด ทำลายพืชผลให้ได้รับความเสียหาย ผลผลิตตกต่ำ ไม่ได้คุณภาพ เกษตรกรจำเป็นต้องใช้ยาเคมีเพื่อกำจัดศัตรูพืชในปริมาณที่มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนส่งผลให้เกิดการดื้อยาและมีวิวัฒนาการสามารถปรับตัวต้านฤทธิ์ยาเคมีภัณฑ์ได้ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย BIO BLUE สุดยอดงานวิจัยด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ช่วยปกป้องและลดการทำลายจากศัตรูพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยจุลินทรีย์สามสายพันธุ์ผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัย เป็นนวัตกรรม ออกฤทธิ์ได้ไว เห็นผลอย่างรวดเร็ว สามารถจัดการกับหนอน แมลง และศัตรูพืชที่ดื้อยาอย่างได้ผล BIO BLUE ประกอบด้วยแบคทีเรียบาซิลัสทูริงเจนซิสหรือที่เรียกกันว่า บี ที ทำหน้าที่ปล่อยสารพิษเดลต้าแอนโดรท็อกซิน ตรงเข้าทำลายระบบทางเดินอาหารของศัตรูพืชประเภทหนอนชอนใบ หนอนกัดกินผล หนอนเจาะต้น ส่งผลทำให้อดอาหารเคลื่อนไหวช้าลงและตายในที่สุด นิวคลีโอโพลีฮิโดไวรัส หรือที่เรียกกันว่า เอ็น พี วี จุลินทรีย์สายพันธุ์มฤตยูสำหรับศัตรูพืชจะเข้าทำลายชั้นใต้ผิวหนังของศัตรูพืชให้แตกออกเป็นอัมพาตช่วยลดจำนวนของศัตรูพืชได้อย่างรวดเร็ว เชื้อราเมทาไรเซียมทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ย่อยสลายทำลายเซลล์ที่อ่อนแอของศัตรูพืช สร้างเชื้อราปกคลุม ลดการเคลื่อนไหวของศัตรูพืชทำให้เกิดโรคในศัตรูพืชและตายลงในที่สุด หมดปัญหาเรื่องศัตรูพืช ผลผลิตงดงาม เกษตรกรทั่วไทยมั่นใจใช้ BIO BLUE